ปาดอีพ่ออีแม่เฮ็ด ผู้ใดไปก็ว่าเฮ็ดบ่ออกผู้ใดไปก็ว่าบ่ได้ ตบปากเจ้าของเดี๋ยวนี้ เบิ่งแน่นี่
โอ้เฮ็ดเนาะพอดีงาม
ยายลุนไปน้ำหลังไปช่วงสิบโมงกลับมาเพราะว่า เฮ็ดปวกเต็มกระตาจักไปเก็บอยู่ใสอันซุ่มไปแต่เช้าคือบ่ได้เบิ่งแน่จนเหลือหอดกระตา นี่แน่
ขาวเนาะบัดเอามามื้อน่ะประจำเนาะ
นี่แน่ ปาด มีทางดอกบานดอกจูม ท่านผู้ชม ยังไม่หมดนะเทลงมาให้มันหมด นี่ไง
เฮ็ดอันที่มันเสียนะมันนั่นแหละ
การที่ไปหาเห็ดก็ขึ้นอยู่กับดวงเด้พี่น้องจ๋า ผู้ใดบ่หมานกับ
อืม ให้พวกง่ายไง
ไปเบิดมือก็บ่ได้
มือเข้ามาน่ะดำ
ผู้ใดดวงดีก็ไปขี่กับพ่อเห็ด สมเขาเจ้าว่าอีหลีนั่นล่ะ
ทางลุ่มมันมีแต่บาน
มานี่
นี่อันทางลุ่มนี่ดอกบาน อืมทางนี้นะดอกจูมพี่น้องนี่นี่
มาบวง
ชะมาชะมา ดอกจูมนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ อันนี้คือเห็ดปวกนะจ๊ะ มันเป็นเห็ดปวกน้ำแกงบ่ยายลุน
จักเองยังว่าเฮ็ดปวกใหญ่อยู่
เห็ดปวกใหญ่บ่
เกาะกลาง
มันแน่เอาในพื้นคอนนะ
มันอาจจะเป็นเห็ดปวกกลางเด้
อันนี้ปวก
โอ้ยกะจะสิดอกใหญ่ถึงจะโบะจะเวะ
เบิ่งในพี่โอ้ โอ้ยพี่น้อง แล้วสะอ่อนเถอะนะ
ปลูปลี
เบิ่งแน่ นี่ ห้าดอกกับ ไปจีปนย่างปน อิ่มเสยได้นี่หอมเนาะ เห็ดปวกมันเป็นเอกลักษณ์รสชาติหวานหอม อืม ดูท่านผู้ชม ป๊าด มีแต่ดอกข้าวอีกอย่างนี่
ในขางให้ลุงมีแต่ดอกใหญ่อยู่ในบาน
เบิ่งแน่พี่น้องสังเกตเบิ่งระหว่างเห็ดปวกกับนิ้วมือบ่
ง่ายเนาะ
แคมห้องบอก
มี
ที่ว่ามันจังดอกไง
ดีไซน์เนาะ
เฮ็ดถึงยังบ่มีเนาะ
อันนี้คือเห็ดปวกนะจ๊ะ
บ่มีเฮ็ดเผิงได้ช่องดอก
เฮ็ดถึงเขานี่แซ่บแท้
บ่ไผไหมหมองมัน
เบิ่งแน่ ซ้ำเนี่ยพอดีงามอันนี้มันกำลังบานเด้ นี่กำลังบานพอดีงาม
ยะดอกหวานมันนี่จังชื่อออกมันจัง
สวยๆนะจ๊ะ เอามาเบิ่งดูพี่ใหญ่สร้างดอกใหญ่ๆนะ อันนี้มันบานแต่เมื่อวานแล้วนี่นะ
อืม
นี่ ดอกจูมใหญ่ๆจังซี่เลยพี่น้องเพราะมันบานมันก็สิดอกใหญ่แบบนี้แน่ สิบดอกก็สามารถแกงอิ่มได้ อืมหนึ่งแน่ดอกจูมมันนี่ เป็นตะสะอ่อนบ่ แสดงว่าเฮ็ดนี่เก็บหลายหมู่เนาะบ่ได้มีหมู่เดียวแน่นอนเพราะมีหลายรุ่น
หมู่ใหญ่นะช่องหมู่ จนบ้านจนสิปีนขึ้นหลัง
ไปหาเห็ดก็บ่แตกต่างซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่พี่น้องจ๋า
หมู่หนึงนะเอาบ่ได้
ขึ้นอยู่กับดวง
มันเละเลย
ปีหน้ามันจะออก
ในแคบกว่าไผ่บักดำเนี่ยในหนทางนะ
มันออกแต่วานแต่มันซืน
ปีหน้ามันจะออก
ดู
ผู้เลี้ยงงัวกับบ่เบิ่ง
นี่ ดู
ใครไปเลี้ยงมาทาง
ดอกจูมใหญ่ๆ
แล้ว
อืม
ในแคบกกอันม่วงชี้เลิกเย็นเทียงก่อนเลย
อันนี้เป็นรุ่นอีกหนึ่งซ้ำนี่พอดีแกงพี่น้องมันสิหอมหวาน
สองโมงแล้วเที่ยว
อันนี้มันเริ่มจากบานแล้วก็ได้อยู่ถ้าแบบนี้มันเริ่มจากเฒ่าแล้วนี่
พอดีงามแกงแซ่บกัน
อืมนี่นี่
เป็นคุกเลย
ถ้ามันอันจนแบบ ดอกปีนอันนั้นเฒ่าแล้วเนาะ เห็ดปวกจ้าเห็ดปวกได้ข่าวว่าสาวร้อยไปหาเห็ดปวกมื้อเช้านี่ก็ว่าบ่ได้ได้บ่หลายว่าซั่นว่า เบิ่งเอา ไปน้ำหลังหมู่จนสิเที่ยงกลับมายังได้
ไปสวย
หลายเสยแม่
ยืนยืนถาเฉย
เพิ่นไปกับสาววันนะจ๊ะ นี่เบิ่งแน่พี่น้อง ซ้ำนี่ก็พอดีแซ่บเนาะ เขาเอิ้นว่ากำลังถือกรุบ นี่ยังบ่ทันบานเด้นี่เขาเอิ้นว่าบ่ทันบานเนาะ นี่ อันนี้เขาเอิ้นว่ามันเฒ่าแล้วจะมันปีนขึ้นนี่มันเฒ่า เนาะแต่มันก็หอม อุ้ยสะอ่อนดอกจูมมันนี่แหมตะปุตะปิตะมุตะมิ
อยู่ในบ่อนโคนนะนะ
อืม
นี่
สวดอันหัวปวกให้ดู
อันนี้เรียกบอกกี้ที่มันอยู่ในโคนนะ พื้นโคน
ออกเลยยายลุน
อย่าบอกนะว่ามันไปเก็บเอาในป่าช้าบ่ได้ยายรุ่น
บ่บ่ได้ขึ้นปลาชา
บ่มื้อนี้บ่ได้เข้า มื้อวานนี่
นึกว่าเฮ็ดแคลเซียม
บ่ได้ย่างขึ้นโนนสวรรค์จังหวะบานอยู่แท่นะหน้าเหือบักแหละนะ
มื้อวานนี่ค่อยขึ้นเลยมื้ออื่นเช้าก่อน
เอออะไรสิบ่เคย
จูมใหญ่กว่าเดียวมืออีกพี่น้องนี่นะ
อันนี้อยู่ในหัวโพน
อืม พูด
สมใจไม่เท่าขนาด
เออ
เอาได้อันมื้อน่ะน้อยเดียวกรอบเดียวเนาะ ไปแกงแล้วบ่เพิ่นว่ามันล่ะ เฮาสิไปไป
ยายก็จนออกฮอดจากสวนได้ข่าวว่าเขาได้เห็ดปวกมาเต็มกระตา
เฮาสิเอาไปใส่อันตู้ไว้โอ้
แล้วก็ฟ้าวออกจากสวนมามาล้างเห็ด
เดียว ว่านี่สิไปใส่ตู้
ถ้าแม่นบ่ได้เห็ดก็คือสิบ่ออกมานี่แหละ
เอามือเศร้านี่
สบายดีจ้ามาเด้อมาลากเฮ็ดเด้
สบายดีเบิ่งนี่นะ
อ
สวัสดีท่านผู้ชม
ให้หูไว้ก่อนเด้อขอเอามือเอาก่อน
สบายดีสบายดีตอนเที่ยงนะจ๊ะ
คือบ่เลือก อันใหญ่ๆไว้
อืม
น่ะนะ
เที่ยงพอดีกับ
ขนาดไปอันสายๆยังได้คิดเบิ่งอ่ะ
วาสนาเขา
เขาเจ้าผู้ไปเต้เช้าก็บ่ได้ก็หลายอยู่ แต่ว่าเฮ็ดช่วงนี้นะมันถามว่ามันออกหลายบ่มันก็บ่ออกหลายเนาะ
นั่งมาทุกคน
แม่นแม่น
อันนี้ที่เห็นหลายๆแล้วเก็บจากหมู่ถามมึงดู
เจ็ดหมู่เฮ้ย
แปด
เจ็ดหมู่
แปดหมู่
หมู่แปดบ่ได้เอาบ่ได้
อย่าเอิ้นว่าหมู่เถอะ
หมู่ที่แปดได้สามดอก
มันเป็นยัง
อืมคันว่าหมู่มันต้องออกหลายกว่านี้ เก็บหลายบอนพี่น้องเนี่ย มีอยู่เจ็ดรุ่นพุ่นน่ะเจ็ดรุ่นแปดรุ่นพุ่นอืม ซุมมันเน่าก็มีแล้วว่ะ
เน่าหมูเน่านะหมู่หนึ่ง
อืม
หลายเติบหลายสอง
ซุ้มบานก็มีซุ้มจูมก็มี
จุสาม
ได้หมอหนึ่งแล้ว
แต่ว่าคันหมู่ใหญ่นะหมู่เดียว เนาะ คันพ่อหมู่ใหญ่อีหลีหมู่ละกะตาสองกะตา เบิ่งแหน่ดอกบานมันก็กะละมังหนึ่ง
คือจังว่ากระตาน้อยๆถ่ายรูปไว้ก่อนเด้อ
บ่มีก็อยากไปอยู่แต่ว่าลังเลเพราะว่าเห็ดมันออกบ่หลายแล้วย้านเสียเที่ยวย้านเมื่อยซื่อ
เมื่อยเมื่อยเด้อไป
คันมันออกหลายอีหลีน่ะ
อย่างจะเมื่อย
ก็อยากไปหาอยู่อันนี้ก็กลัวสิพ้อว่าซั่นไปฮอบทีบ บัดสิมาได้มาได้แถวใกล้ๆนี่เพิ่นว่า ไปไกลมันบ่ได้ดอกมันไกลเห็ด
แม่ในใจเฮานะเฮาบ่อยากตื่น
เอาคนางอำลาเขาไปหาเห็ดบ่
ดอก จากบ่เห็น
คือบ่เห็น
เราตื่นยัง
ข่อยมาถามยายว่าเขาไปไสเบิดยายเขายายรุ่นคือบ่เห็นมีไผอยู่ ได้ยินเขาว่าเขาสิไปหาเห็ดแล้วอ่ะ
ให้มันได้แกงเด้อเพิ่นบอกเฮามาสอนนี่แม่เฒ่า
ก็ได้แกงสมใจเนาะ แกงใส่ผักติ้ว สมๆแน่
ใช่นะ
ใส่ยอดผักอีตู่หอมๆ
เนาะนะ
เนาะผักสไลด์
ผักไล่นะ
เด้อสิเบสมาให้ดอก
แซ่ใส่ ใส่จังหน่อย
คุณยายแล้วผัดอยากแกงใส่ยอดอันมะละแล้วออกขมๆจักหน่อยเอา
ผักอะไรงาม
ใส่
เฮาสิเก็บมาให้ดอก
ใส่ปรุงเขาก็ใส่
ห่วยเลิกออกจากอันต้นมันนะหันเอาไปขายเลย กับหนึ่งมันงามโพด ผักสไลด์
ไปลกห้องกระทะมาปลูกเป็นมันน้อย
จะกิโลมายัง
อู้อีแม่ข้างห้องน้ำปรีน่ะไปเบิ่งเบี้ยมันเนาะ
ในมันไหลลงมาแล้วมาเกิดอยู่แถบป่าอ้อยนะ
เป็นป่าอยู่
เฮาน่ะเสียถิ่ม
นะฮะ
อันนี้แต่เก่ามันมันว่างมันละบ่เห็น
ล้างเห็ดท่านผู้ชม
เอาคลิปลงกันเลยจ้าคลิปเก็บเห็ดมาเบิ่งสองเขา
บ่มีก็จะเก็บอยู่เด้ เก็บเห็ดปวกนี่ม่วนเด้พี่น้องมันสิออกเป็นหมู่คันเฮาเห็นแล้วก็คือได้คันบ่เห็นแล้วก็คือบ่ได้มันบ่แม่นสิเก็บไปเรื่อยๆคือเห็ดซำมะปีเด้ เออพอมันออกเป็นหมู่แล้วมันก็ออกหม่องหกๆคันดอกจูมอีหลีก็หาบ่เห็น คันบ่แปลนอีหลีก็หาบ่เห็น เนาะ
ซุมเฮาว่าเฮ็ดพี่เบื่อพุ่นเลยเนาะแม่ อีแม่เอิ้นออกมาน่ะแม่
ไผไหม้ไปแปะไปบ้านหูอยู่เอามันแม่นเฮ็ดอยู่
แต่ว่าเห็ดปวกน่ะไผไหม้ก็ออกเนาะ เพราะมันอยู่ใต้ดิน
มันอยู่น้ำโพน
ปีนี้เห็ดละโงกบ่ได้หาเลยบ่ได้เก็บเลย
เฮ็ดอิหยังก็บ่ออกเฮ็ดปวกแนวเดียว
ไม่ได้กินให้แล้ว
ยังดีที่มีเห็ดปวกออกให้เก็บพี่น้องปีนี้ถือว่าสมใจเด้ ตั้งแต่รอบที่แล้วนี่ก็ เก็บอยู่สี่ห้ามื้อเนาะ
ใส่ก็ได้มาตะกี้
ออกหลายค่ะเห็ดปวกปีเห็ดปวกใหญ่ แต่อันนี้ขอมันเป็นเห็ดปวกกลางเนี่ย
แม่น
แต่มันก็ดอกใหญ่อยู่ มันออกบ่หลายคือรอบที่แล้วเห็นบ่
ดอกงามมันก็ดอกง่าย
มันเป็นเห็ดปวกกลางหรือว่าเห็ดปวกน้ำแกง
จะพ่อมันจังฮอดเนาะเฮ็ดออกนี่มันจังเอา
เอาหอนออกรถ
คนก็หยุด
มันออกช่วงนี้แหละออกช่วงดำนาแล้ว
มาตามตัวนะวัดในพื้น ล่างใช่
แต่ว่ารุ่นสุดท้ายสิเป็นเห็ดปวกอ่า
ได้ต่างหากมัน
เห็ดปวกเคยเห็ดปวกขะดอบ่หรือเห็ดปวกหยัง
แตกขึ้นมาใส่
แม่นแม่น
เห็ดปวกจิกเห็ดปวกน้อยอันเนี้ย มันสิดอกน้อยๆดำๆนะ
ล้างใส่
อันนั้นสิออกตอนเกี่ยวข้าว
จะสร้าง
สิเกี่ยวข้าว
ลงไปแล้วนะคะคลิปเก็บเห็ด
ผู้ใดอยากเบิ่งว่ามันหลายส่ำใดหรือว่าไปเก็บอยู่ไสติดตามช่องสาววันนะจ๊ะ
ล้างเห็ด
แต่ว่ารอบนี้บ่มียังบ่ทันได้ไปถ่ายเก็บเห็ดปวกนำเขาเจ้าอยู่
มื้ออื่นเช้ามื้ออื่นเช้ายังไปเลาะมันทั้งก็ออกช่อง
เนาะ นี่นะข้อยอยากไปเบิ่งนี่ดอนดอนอันนี้ดอนแม่เฒ่าเขียวนี่
กินข้าวแล้วซะ
เอาบอกให้บ้านไป
กินข้าวแล้วไปปะ
อือ
อีแม่บอก
เจ้าก็บ้านหุ่งอยู่บ่จักแต่ว่าเวลาไปหาเห็ดอย่าไปหาไก่เถาะ
เราก็บอกว่า เรียกงัวมันมันเคยได้ออกนั่น
เขาน่ะบ่ได้ได้ได้
อันนี้นี่เด้ในหัวตะแอนแถวตะกร้าเขา
แต่แต่ว่า พวกมาน่ะบ่ได้ได้หยัง
อ๋อในนี่นะแม่เบิ่งเราบ่เห็น
อ๋อ
แต่เก่าเขาได้แต่ว่า
กินข้าวแล้วคันอยากไปนะดอนแม่เฒ่าเคี้ยวนี่จังไปเลาะคนบ่ได้เลาะหลายเด้เพราะเขายังดำนา
มาสปอนที่เทศบาล
เนาะ
แล้วเขาก็บ่ได้ฮู้ว่าเฮ็ด
คนก็บ่ค่อยหาดอกเขาเจ้ายังดำนาอยู่
นี่ดอก ล้างต่างหาก
หากคนเลี้ยงงัวน่ะวุ่นๆอยู่เขาก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดออกคือกัน
ดูท่านผู้ชมเห็ดเห็ดปวกนะจ๊ะนี่คือเห็ดปวก
นะ
อืม
ไปเอาดอกลง
เปิดแม่อันเดียวจังเปิดกัน
เออ ได้ใช้อันนี้
นะ
นี่หยังลงรถนะ
นั่นกระโตก
เฮ็ดได้กินคุณยายแกงบ่
เขียนไป
สดน้ำร้อนๆบ้านเฮาน่ะเห็ดน่ะคือมีแต่แกงเลยพี่น้องหลักๆ
หนึ่งกินตัวนี้
ผัดก็แซ่บคือกัน
รองลงมาก็สิเป็นหนึ่งคันบ่ได้หลายอีหลีก็บ่ได้หนึ่งเพราะหนึ่งน่ะมันน้อยเดียว
ได้ถ้วยหนึ่งเต็มหัว
อืม
มีขัวจริงๆ
แท้จริงเห็ดปวกน่ะเฮ็ดแนวใดก็แซ่บเนาะ
ผัดกระแซ่บนะ
ไปผัดก็แซ่บผัดกะเพราหรือไปปิ้งป่นแจ่วเห็ดก็แซ่บ
อืม ดอกบานใหญ่มันเฮ็ดแจ่วแซ่บ
หรือเอาไปเฮ็ดส้มหรือว่าเฮ็ดแหนมแหนมเห็ดก็ได้ก็แซ่บคือกันพี่น้องจ๋า
ทำไมจะมืดจังเลยเบิด
เฮ็ดหยังนะ
มีรอบที่แล้วครั้งที่แล้วที่มันออกแรกๆนะออกหลายคักสมใจหาสมใจอยากเนาะเขาเจ้าขายช่วงนั้นก็บ่แพงเด้พี่น้องเออกิโลละสองร้อยเองมีแต่ดอกห้าวอหยังดอกใหญ่ๆเนาะเห็ดปวกปีแต่ว่ารอบนี้บ่ฮู้มันสิออกหลายคือเก่าบ่เนาะอันนี้ก็หังก็สิได้กินนี่ล่ะรอบนี้ก็ดี
แม่น
แท้จริงเมื่อวานในสวรรค์เพิ่นก็ไปหาเด้ไปหากับซุมสาวซื่นแต่ว่าได้เห็ดเผิ่งเฒ่ามาหน่อยเดียว
เฮาน่ะไปสามมื้อแล้วมื้อทำอิฐ
เอาซุมนั้นบ่แม่นออกมาหาเห็ดอีกบ่ล่ะฮะ
จัก
ค่อยส่งส่งรูปไปให้เบิ่งว่าอั่นยายรุ่นไปหาเห็ดแล้วตาตีออกมาอีกแล้ว
ไป
เอาลอย
เออซุมนั้นนั่นคันว่าเห็ดออกแล้วบ่ได้อยู่ได้กินแน่หั่น
เออ
อืม
ดอนท่านน่ะบ่เป็นแต่ไปหานหลายบ่จักบ่หลีกทางหน้าก็จ่อยแท้นะไปสิก่อนโอ้ยกูตี้
นี่นะก็
ยายรุ่นแล้วก็บ่ได้ไปไกลพี่น้องแถวนี้แหละแถวป่านายายรวยแถวนี้แถวละแวกใกล้ๆนี่ล่ะ
ดอกงาน โอ้ย
เลาะห้องก่อน
แล้วว่าเก็บอยู่ในอัน เก็บอยู่ในอันสวนนั่น
มาเบิ่งเห็ด
สวนยายมานี่กะ
มาเด้อมาเอาเฮ็ดเบิ่งแน่เขาได้เฮ็ดนี่เพิ่นไปจะบ่ได้
เขาฮักอามานี่เขาไปว่างสิบโมงนี่แถวป่าไผ่ใหม่แถวหน้าเจ้าน่ะก็ออก
เลาะห้อง
แถวนาเจ้านั่นแหละ
แถวแถวสวนยายมานี่ก็ออกมาเบิ่งแน่
เอามันออกอีกบอ
ใส่
อืม
ในชวนยามา
ออก
มันคนละขาง
ในข้างห้อง
มันบ่แม่นบอลชุมเจ้าเก็บ
ข้างห้องน้องตะนามพี่
เออ
เบิ่งในเฮ็ด
จึงบ้าน
มาเบิ่งแน่จนเหลือกระต้า
โอ้ หมู่เดียวบ่เนี่ย
แปดโมง
ป้าไพ่ใหม่มึงสิออกมาใส่เทียงยายสุมาน่ะบ้านหุ่งถ้ามันแปะใส่
ตัวเน่าก็เน่าเด้อเนาะ
เออยังถึงไม่เคยออก
มันมันออกหมู่บ่หลายแต่มันเก็บไปเรื่อยๆเห็นเด้
รถ หักเคยเก็บเราแม่มันหัก
ก็ดอก
เออ
ออกมาทางเดินเนาะ
นี่
มันหมู่บ่ใหญ่
ขาวเนาะ
จะเคยเห็นเฮ็ด
เอาไปมันแซ่บมันจะเห็ดปวกเถา
แถวอันแถวโนนกกเคาะอันนี้แถวหม่องเจ้าเคยเก็บนั่น
มันก็ไพ่บักดำจะมันโลก
ออก
คอนใหญ่นั่นออกนี่เดี๋ยวออกในมือเจ้าจับนั่นเออ
โลก
ออกหักซ้ำนี่แล้ว
เออ
แถวคอนใหญ่เห็นเด้
โอ้ดอกมันออกนะพึ่งก่อน
ดอนกลางกกเคาะนั่น
ในดอนกลาง
จูบให้จะโบะอยู่
ออกลายอยู่
บนในหันนั้นได้หกดอก
ไปมื้อนั้นนะคะได้กินหอมหอมเห็ดปวกด้วยเหรอวะ
รอบที่แล้วยายรุ่นก็คือได้เก็บบ่แม่นบ่
แม่ฮะก็สิเริ่มแหละ
อืมบ่ได้เก็บนะฮะ
นะฮะนะ
มันบ่ได้ออกเลยในหันมันทางกะสิออกเนาะแม่เห็นแตอนเขาเขี่ยซื่อบ่มีไผเก็บนะ
ดอกใหญ่เนาะ
ในกลาง
ต่ำเนาะ
แต่มันออกบ่หลายอันซุมมันเน่าน่ะก็มีว่าซั่น
คือเห็ดปวกคันว่าเห็ดปวกน้อยมันบ่แม่นเห็ดปวกกลาง
อืม อืมมันใหญ่
กลางพระคือเฮ็ดปวก <laughs> จะว่าเฮ็ดปวกอิหยังก็บ่ฮู้
จักใหญ่จะโบะ
คันสิว่าเฮ็ดปวกน้ำแข็งก็บ่แม่น
คันเห็ดปวก
มันเป็น
ปวก
อันนั้น
ย่อม
กลาง
มันน้อย
อันนั้นบ่เป็น
เนาะ
มันเป็นหมู่ใหญ่เลยเห็ดปวกมันแกงลามไปดอก
หมู่
แต่ว่าเฮเฮสันเนาะ
มันดัง อืม
มันดอกใหญ่อยู่
บ่สั่นก็คือปี
คล้ายๆเห็ดปวกใหญ่หรือเห็ดปวกใหญ่ลงฤดูบ่มันสิเป็นฤดูมันเด้พี่น้อง
เป็นแต่ สันๆเลยกรอบๆเอาเนาะ
ถ้าออกแต่ต้นปีหัวปีก็สิเป็นเห็ดปวกใหญ่เห็ดปวกปี
ข้างให้น้ำบานแต่บ้านนี่จุมันสิปีนี่เลย
สิว่าไปของบ่ฮอดทางนั้น
ตัวมันออกก้อนเห็ด
ที่แท้บ้านแคม
บ่เฮาว่ามันบ่เคยออกนะบ่ได้ไปค่ะ
แคมแต่พังน้องตะนามอะไรแคมคันพายกินแล้วนะ
มันก็เท้าแหละ
อืม
มันหมู่บ่ใหญ่แต่มันออกไปเรื่อยๆหั่นเด้เก็บหม้องละห้าละสิบ
มันยัง
อือออกเป็นย่อมๆเลย
เดี๋ยวมัน
เปื่อย
มันมืดไปเช้าเลยมอง
ท่านหมู่บ้านบ่เห็นนะเนาะ
โอ้ยช่วยแล้วไปที่ย่างไปที่
ตอนพ่อในโดนเฮาพ่อทำอิฐน่ะก็บ่มีหมู่เนาะแม่เนาะมีแต่จุ่มเด้อจังไสวะ
นางนายเชื่อ
มีแต่จุ่มหักเดี๋ยวคือเฮาก็พ่น
มันออกเป็นย่อมของมัน
เวลายังดำนาอยู่
หักหาใส่ก็บ่เห็น
อืม
ดำมันคนก็ทันแล้ว
มันทางกระดำได้น้อยเดียว
เขาดำมือละซองให้
เวลาเราก็ได้เก็บในข้างนั้นหัวเราข้างเด่น
อืม
หวานแล้ว
เอือดอันนี้ใหญ่แฮงหักน้อยดอก
คันบ่เฮ็ดอันสิออกหลาย
ปวกกิบนะ
ป๊าด
บาเฮ็ดปวกเหาะจะว่าออกคือปีนาบ่จัก
บ้านกูละขูด
บ่ค่อยว่านี่แหละมันเริ่มแดดนะมันเริ่มสิออกลายบัดนี้นะ
ขูดหลด
เพราะว่าฝนมันตกซุมื้อซุมื้อเด้
ไม่ใช่
พังเบิ่งมื้อสองมื้อนั่นแหละ
อีเมเก็บไปตองมาสักที
เอากินน่ะมันมาเช้า
น้ำมาสองใบ
นี่เด้ในกระตาเนี่ย
เอาไปเทไว้ใส่วันนี้ให้มันออก
โอ้ยบ่เห็นออกเด้ถอกว่าใช่ก็คือเก่า
กกเหมือนเลย
เมียนะ
เหมือนที่รีบ
เมื่อยใส่เลย
เทกับมันปวกตาย
มีเงินบะ
อีวดนะ
มันก็เยอะ
ขึ้นขึ้นเฮือนแล้วพวก
พอเห็ดปวกนะมันออกจากปวกเด้พี่น้องจ๋า
มันขึ้นได้นะลงไปทางได้
มันออกมาตามปวก
โอนไป
เห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคน คันบ่มีปวกมันบ่ออกเพราะมันออกจากเชื้อราของปวก
เดี๋ยวนะดอกอัน
อืม จุมเฮายันคนมาเพาะก็สิได้
โอ้ยอยากคนเลี้ยงงัวเขาไปเก็บน้ำเขาอยู่ในกกม่วงชียายทุมมาน่ะ เขาก็จะมันแปะเนาะ
มานะเล่นโยกกันบลึมบลึม
มันบ่ได้โหกเฮ้ย
โหดบ่ปากเฮ้ย
กกหมูซีใช่ปะ
ไม่ทึ่งอันนี้
หยา
ในแดน
กกม่วงชีอันใหญ่ๆในแคมเทียงเรานี่นะ
อืม
ในแคมปาร์ตี้อัน
สมมุติว่ามันโพนเฮ็ดแล้วมันก็สิออกไปหันกระเทียงเรา
บ่เฮ็ดปวกเคยใหญ่เอาบ่อนใหญ่วงเก็บและอันยับไปนะน้อยหนึงอันนี้โพดน้อยๆนะ
อืมบ่เคยไปหาเธอเลยบ่เคยหรอกเลย
แต่บางที่หม่องเคยเก็บนะมันก็ย้ายย้ายบ่อนเด้ หม่องที่บ่มีเก็บก็ยายรุ่นปีนั้นที่ว่า ออกหลายๆน่ะบ่ออกเลย
แล้วก็มันใหญ่บนเฮามาเฮานะว่าจังไหม
มันออกในบ่อนอีวันเก็บได้อยู่กว่าๆพี่เทิงนี่
ง่าย
มันย้ายบ่อน
อือยับขึ้น
ก็มาไกลเติบแต่ มาคนละดอนเลยเฮ้ย
ในกงหมูซีทั้งหลุมจะเบิ่งอยู่อยู่ลุง
ทางลมใส่อีก
เอาข้างหน้าเวลาเลย
ต้นใหญ่
อืม
แต่เก่ามันก็ออกแต่ในโพนอันนั้น
อันนี้ก็มีทั้งดอกจูม
แต่กี้หอนบ่อยากขึ้นไปซ้ำในหันเฮาเมื่อย
ดอกกำลังบานแล้วก็ดอกบาน
เชื่อชวนอีแม่เมื่อ
ย่างจนบ่อยากเหาะเลยมั้ย
จะไปทางบ้านนะ
บ่มีหานอีบ่ลอยเบิดแล้ว
สิเบิดอิหยังเด้
ว่ากูว่ามันใหญ่บัดตอนตอนเฮาไปนะมันยังน้อยเฮ้ยอู้
มันจนบ่อยากเข้าป่า มันจะตัวใหญ่เลย
บ่จักเฮาบ่หลีกันรถ เขียวๆน่ะย่านได้
นี่แหละพี่น้องจ๋าเมนูอาหารเที่ยงวันนี้ของคุณยาย คุณยายแล้วแห้งอันอยากกินแกงเห็ดปวกอยู่เนาะ
ไปพักสลายอยู่
สดห่อนๆ แล้วบอกว่าให้แกงแซ่นยอดมะละ
เนี่ยมักจะนำยานา
มาวันนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม
เองแบบซ้อนนะเขตชัยนาท
แม่มันมา
สบายด
สบายดีจ้
บ้านนอกี
สบายด
า
สีบายดี
ล้างกว่าสิแล้วล้างสองน้ำสามน้ำผู้ได้บาทนี่
จะนั่งเปียก
นี่ยังดอก
อืม
ตากใส่กระโตกไปบ้าน
ใหญ่
อืม
นี่มันก็ไปบ้านยังทงหนึ่งในตู้ยัง
อืม
บาดเฮ็ดปวกดำๆนะมัน
เปียกไปเตะ
เห็ดปวก
สิลายงาม
เน่า
นู่น
เปียกมันเน่า